สวัสดีท่านเหม็นเขียวและพี่ลูกหยีค่ะ สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ภารกิจราบรื่น ประกอบภารกิจการงานใดๆ สมความปรารถนาทุกประการ และมีความสุขความเจริญก้าวไปข้างหน้า ตลอดปีและตลอดไปในพ.ศ. 2569 นี้ ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ โชคดีร่ำรวยค่ะ
ครับในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ ผมก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆผู้ชมช่อง YouTube เพื่อนไอทีและเพื่อนๆสมาชิกห้องเพื่อนไอทีจงมีความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้มีความสุขตลอดปี 69 ที่จะมาถึงนี้สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปีเก่า เริ่มต้นใหม่ขอให้เจอสิ่งดีๆทุกคนในปี 69 ที่จะมาถึงนี้ครับ จากผมมัสลองครับ
สวัสดีครับ สวัสดีชาวเพื่อนไอทีทุกท่านนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ 2569 นะครับ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ชาวเพื่อนไอทีทุกท่าน มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีนี้ หนูก็ขอให้ทุกๆท่าน พบเจอแต่ความสุขความเจริญ คิดมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ กิจการงานใดที่ทุกคนคิดที่จะทำหรือว่ากำลังทำก็ขอให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง ขอให้โรคภัยไข้เจ็บที่ทุกคนกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้หายไปนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามา ขอให้สิ่งร้ายๆออกไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนไอทีทั้ง YouTube เซลโลแล้วก็ 1414 พัทแล้วก็ในไลน์กลุ่มนะครับ หรือแพลตฟอร์มใดๆที่เพื่อนไอทีจะไปถึงนะครับ ผมเป็นเพื่อนไอทีนะครับ เป็นแอดมินตั้งแต่นานแล้วล่ะ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งใหม่ๆนู่นแหละนะครับ บางคนก็อาจจะไม่รู้จักครับ หรือบางคนก็อาจจะรู้แล้วเนาะ ใครที่ยังไม่รู้จักก็ขอสวัสดีปีใหม่ไว้โอกาสนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขแล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับในปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้นะครับสวัสดีนะครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญ ในปีใหม่ปีนี้ปี 69 นะคะ ก็ขออวยพรให้กับ สมาชิกนะคะ และแอดมินนะคะ คณะกรรมการนะคะ เพื่อนไอทีนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ ค่ะ ก็คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดค่ะ ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้เงินไหลนองให้ทองไหลมานะคะ จากแอดมินบ้านสุนิตาหยกฟ้าและพี่เกมกัญชาค่ะ สุขีในปีใหม่นะคะ Happy New Year ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีห้องเพื่อนไอทีครับ สวัสดีทั้งลุงจันทวรน้องลูกดีแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงสำลีสีชมพูก็ จะมาขออวยพรให้สมาชิก แล้วก็กรรมการแล้วก็สมาชิกทุกท่านครับในห้องเพื่อนไอทีครับ ขอให้คณะกรรมการแล้วก็สมาชิกทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ นึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ โชคดีร่ำร่ำรวยๆนะครับ กันทุกคนนะครับ จากพ่อลุงสำลีสีชมพูนะครับ จากห้องสีชมพูนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ห้องเพื่อนไอที คณะกรรมการทุกท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแก้วใสก็ จะขออวยพร วันปีใหม่นะคะในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขอให้เพื่อนไอทีอยู่ไปนานๆอยู่เป็นเพื่อนสมาชิกแล้วก็คณะกรรมการจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ขอให้มีสุขภาพจิตสุขภาพใจ มีความสุขความเจริญนะคะทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการหรือว่าสมาชิก ทุกๆท่านนะคะไม่มีห้องหรอกค่ะห้องก็มีแต่เพื่อนไอทีนี่แหละนะจ๊ะจ้า
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีห้องเพื่อนไอทีคณะกรรมการทุกท่านเนาะและแอดมินเนาะสมาชิก60ผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ ปีใหม่ไทยก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ ประกอบภารกิจสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ท่านสมมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้ ค้าขายอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินทองหวัดดีค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี69เนาะเนื่องในวันนี้ ปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ ห้องเพื่อนไอทีแอดมิน แล้วก็รองแอดมินสมาชิกทุกท่านคณะกรรมการทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ที่คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้เงินทองปราศจากโรคภัยเบียดเบียนไปไหนก็ให้คนนิยมชมชอบไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะหน้ากากอนามัยเนี่ยก็ให้ใส่ไปด้วยนะจ๊ะจากป้าแมวน้ำค่ะสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ในวาระวิถีขึ้นปีใหม่ ต้อนรับ ปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า ก็ แม่กัลยาก็ขออวยพร ให้ ทางห้องเพื่อนไอที และ ทุกทุกท่าน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในห้องเพื่อนไอที จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขใดที่ประเสริฐพรไหนที่ว่าเลิศก็ขอให้เป็นของทุกทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางย่างก้าวไปทางไหน ก็ขอให้พบแต่กัลยาณมิตรที่ดี ให้มีแต่คนนิยมชมชอบ มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตานะคะ โชคดีมีความสุข ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่เด้อ
เขาก็ขอสวัสดีปีใหม่ นะคะสำหรับใบคอยจากห้องกล้วยไม้มิวสิก ขอสวัสดีปีใหม่กับห้องเพื่อนไอทีพร้อมทั้งสมาชิกทุกท่านก็ขออวยพรให้กับแอดมินและคณะกรรมการที่ในห้องเพื่อนไอทีสมาชิกทุกคนก็ขอให้โชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงทั้งทุกสาขาอาชีพเนาะใบคอยก็อวยพรไม่ค่อยเก่งหรอกก็ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะสวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีจ้าป้าเข็มในนามแอดมินห้องเพื่อนกันฉันมิตรขอสวัสดีปีใหม่กับคณะกรรมการแอดมิน และก็ รองแอดมินและทุกๆคนที่อยู่ในห้องเพื่อนไอที ป้าเข็มขอ อวยพรให้ทุกคนโชคดีมีความสุข กันทุกๆคนสวัสดีปีใหม่ไทยขออวยพรชัยให้ลูกหลาน จงอยู่กันอย่างเป็นสุข สนุกสำราญเบิกบานใจ ไปทางไหนเจอแต่สิ่งที่ดี มีมิตรไมตรีให้ต่อกันพ.ศ. 69 นี้ขอพวกเราทุกคนจงมีความสุขชีวิตที่ล้มล้มลุกลุกก็ขอให้อยู่กันอย่างเป็นสุขสนุกสบายใจสวัสดีปีใหม่จ้า
ครับ สวัสดีปีใหม่กันทุกท่านครับ จากผมกล้วยไม้นะครับ แอดมินห้องกล้วยไม้มิวสิกนะครับ ก็วันนี้ในปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้กรรมการ และแอดมินของ เพื่อน ห้องเพื่อนไอทีนะครับ แล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ ขอได้รับพรจาก กับผมนะครับ ในปีใหม่นี้นะครับ เป็น ปีที่ 2569 เกิดเยือนมาถึงแล้วนะครับ ซึ่ง เป็นปีนักษัตริย์ก็ปีม้านะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดปีและตลอดไป ประสบกับผลสำเร็จต่างๆนานาที่ประกอบภารกิจกันอยู่ ขอให้มีอายุ วรรณะสุขะพละและปฏิภาณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมจันทวรเพื่อนไอทีนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่าน และขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมอวยพรให้กับช่องเพื่อนไอทีทุกแพลตฟอร์มที่มีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริการ 1414 plus สายด่วนข่าวสารความรู้ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ช่องเพื่อนไอทีใน YouTube Telegram Clubhouse และอื่นๆนะครับ ผมไม่มีอะไรจะตอบแทนนะครับ นอกจาก คำขอบคุณและขอให้พร ของพี่ป้าน้าอาทุกๆท่าน และเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่าน มีความสุขความเจริญ ขอให้สิ่งดีๆในปีใหม่หลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ขอให้สิ่งดีๆในปีเก่าจงตามไปสมทบในปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า 2568 ต้อนรับปีใหม่ 2569 ขอให้ปราศจากความทุกข์ยากอุปสรรคเคราะห์หรือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงจงหายไปนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่ในสากลโลกจงบันดลบันดาลมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขและให้ความสุขที่ดีเหล่านั้นสิงสถิตอยู่ในตัวของทุกๆท่านตลอดไปครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ ผมนงนุชแอดมินเพื่อนไอทีนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ที่จะมาถึงนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองนะครับ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ขอให้อย่ามีอันตรายและอุปสรรคใดๆมาแผ่วผ่านนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ โชคดีในพ.ศ. 2569 นี้ครับ ขอให้บุญและพรใดที่ว่าประเสริฐเลิศล้ำ ขอให้เป็นเหมือนดุจดังประทีปส่องทางให้กับเพื่อนๆและพี่ๆ เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน ขอทักทายไปยังทีมงานช่องเพื่อนไอทีทุกคน ขอทักทายไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตลอดจนผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องเพื่อนไอทีในทุกๆช่องทางเลยนะคะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ที่ได้เวียนมาบรรจบพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันครูฟาริดาวันนะ หรือครูฟาริดามะหมัดยูซบหนึ่งในทีมงานเพื่อนไอทีขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง เมื่อเรามีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว เราจะได้ประกอบอาชีพของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขอให้พี่น้องทุกท่านจงพบแต่สิ่งที่ดีงาม พบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ตลอดปี 2569 นี้ ขอให้พี่น้องทุกท่านเดินทางไปไหนมาไหน ก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ทั้งไปและกลับ ถ้าหากว่าทุกท่านคิดอะไร หวังอะไร ถ้าหากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี ก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ สิ่งที่ไม่ดีนั้นก็ขอให้ทิ้งไว้ในปี 2568 นะคะ ขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งที่ดีๆ ในปี 2569 ตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะ